กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย วันนี้อยู่ในเซิร์ฟคนไทยกับบุ๊คฮาเว่น ซึ่งเราจะมาชวนคนต่างๆนานาให้ไปฝากติดตามช่องเรา มาดูกันว่าจะมีใครไปติดตามช่องเราไหม อ่าเรามาทักคนนี้กันเลยเหมือนว่าจะเป็นคนไทย เออ สวัสดี สวัสดี เอ๊ะเอ๊ะวิดีโออยู่ อุ้ย อัดเหมือนกัน เฮ้ย ชื่อ ช่อง ว่า อะไร ชื่อช่องว่าอะไร ชื่อช่องว่าอะไร ใช่ อ่าตอนนี้เราเจอคู่หูที่เขาเหมือนจะมีช่องเหมือนเราเลยนะ เขาเป็นคนไทยอยู่แล้วเนี่ย เห็นสัญลักษณ์รูปไทยไหม ทรงไทย ชื่อช่องน้องหวานค่ะ เดี๋ยว ไป ติดตามนะเออเดี๋ยวไปติดตามนะ แล้วเนี่ยใครอยากติดตาม เดี๋ยวไปติดตามนะ อ่านคอมเมนต์ด้วย เอ๊ะ ว่าแต่เขาชื่ออะไรเรามาไอ้นี่กันแอดกัน เราเคย แอด เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยฮะแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เราเคยแอดเพื่อนกันเหรอ เอ้า รีบเข้าเลย ว่าอยู่มันแหลก อืมทำไมเราเคยแอดเพื่อนด้วยกันเหรอ ถามหน่อย ใช่เธอ F ยังไง อ๋อ อ๋อ โอเค อ่ะมา คนนี้เขาไม่แน่ใจนะว่าเขาน่าจะใช้ เอฟ ซี เราหรือเปล่า เราอัพรับแอดแทบเลยทุกคนที่แอดไปแล้วนะ ไปหาคนติดตามกันต่อเลย อย่างแรกเราต้องมาหากดกิ่งกิ้ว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 กันก่อน เอ้ยกดเอ้ย ใครมาหนุ่ยนะกินกับนอน อ่าติ้งตอง หนีไหมอ่ะ ใครหนีวะ เฮ้ย บ้านคนไทย เด็ดครับอืม ว้าวเจอบ้านคนไทย เจอแล้วนะ เขียนเหมือนเดิมเลย เบลเองอ๋อ เขาเป็นสีแดงเนาะ แต่มันร้อนแรง แล้วบังเอิญว่า แค่จะคุยยังไงดีมันไม่กล้าคุยอะเพราะตรงนี้มีแต่คนมี Robux ไง เฮ้ยไม่ชินกับการคุยกับคนมี Robux เลยใคร เอ๊ะเขาหันหน้ามามองเราหรือเขาหันไปทางนู้น เอ๊ะ เอ๊ะอันไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าแล้ว โทษ โทษมาผิดบ้าน โทษมาผิดบ้าน ตรงนี้มีคนไทยอะไรนะ อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่กล้าคุยให้เขาติดตามเลยอะ ไม่กล้าคุยเลยไม่ชินเลย ไป ว่ามันน่าเปลี่ยนคอนเทนต์ดี อ่า อะไรอะ บาร์บี้ตัวน้อย อือหือ เอารถอะไร งานประกวดนางงาม เอ้ย เฮ้ย นี่มัน เอ๊ะ จะมาหาผู้ จะมาประกวดนางงามเมื่อเหรอเรา อีบาร์บี้แกอย่ามาขัดฉันนะ นายเป็น อือหือ หน้าตาเล็กมากแต่ตัวเหี้ย ยอมรับค่ะ เห็นทุกคนเป็น เอฟ ซี หมดเลย อืม อืม มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่นะ มันมีของอัปเดตมาใหม่เสีย Robux ไปหาคนที่ ทำคลิปกับเรากันเถอะนะ ว่าแต่เขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลย เขาจะทำคอนเทนต์ของเขาละมั้ง เราก็ทำคอนเทนต์ของเราคอนเทนต์ที่เราไม่กล้าทำเลย เฮ้ยไม่มีใครคอมเมนต์ไม่มีใครกดไลค์เลย ไม่ เอา แบนไหม ใครแบนวะ โอ้ยเหี้ยแบนแบน พัก เออนี่ เอ เอ เอา หมวก นี่เอาหมวกใจหามมาจากไหนหรอ โอ้ แต่งตัวเลิศนะเนี่ยดาวเลิศ อ๋อ แล้วไม่แล้วไม่ตอบอันนี้เลย เอามือมันลั่นเหรอมันต้องหมุนอย่างเดียวเลย เนี่ยเรามันอัดวิดีโออยู่นะ คงไม่มีใครรู้หรอก เขียนประกาศแจ้ง ไว้แบบ อืม มันนี่อัดวิดีโออยู่ อัดวิดีโออยู่ อัดแม่งให้หมดเลย อันนี้คือน้อง จิ๋ว โง่ จิ๋วโง่อ้วน อะไรวะ มันเป็นอะไรกับไอ้ฉลาม มันหัว ใครมึนวะ แล้วอันนั้นน่ะที่มันมาไอ้ที่เราเข้าตามมันมา อยู่ไหนแล้ว ทองใส่ออกไปโพสต์คลิปแล้วมั้ง เรามาทำอะไรเนี่ยพูดตามไม่ขึ้นเลย ย่า นานยังเนี่ย โอ้ยนานแล้วพอแค่นี้เนาะ พอเถอะ